สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel จะมาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ โอ้ยหนาวคักหนาวแน่ แม่ซิมอนก็ถ่ายบรรยากาศหนาวๆหิมะตกแซ่แซ่แซ่สิไปเรียนสกีหิมะอีกแล้วพี่น้องเอ้ยหนาวคัก บ่อยากจะพากพุ่นเนาะพี่น้อง เคลิ้มปันหยัง หิมะตกหนาวๆมื้อนี้ก็ลิ้น ทั้งลิ้นทั้งแขวทั้งคอแม่ซิมอนก็พันรัวลารัวลาซิมอนก็ย่างซ่าคัก มาเด้อมาเบิ่งแฟนหน้าเรียนสกีหิมะกับซิมอนจ้า หอบกันเข้าไปแล้วพี่น้อง ตามพาเหรดสายพานขึ้นไปเรียนมือแม่ซิมอนก็บัง ก็บ่ได้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อถ่ายแล้วๆก็มาเบิ่งทีหลังก็โอ้ยกล้องบัง กล้องบังอันใดรอยนิ้วเจ้าของโอ้พี่น้องแม่ซิมอนบ่ผิด นิ้วบังกล้อง <laughs> บ่ผิดบ่ถูกเสียเส้นเสียเอ็นพูนอันวิวบรรยากาศหลักล้านพี่น้องพู้นน่ะเขาเจ้าเล่นสกีแบบคล่องแคล่วชำนาญแล้วๆก็ไหลพรืดพราดพรืดพราดบ่ยังไหว แม่ซิมอนเว้า หลายๆก็ลิ้นพันคอเว้าผิดเว้าถูกพอเสียเส้นคือเก่าเด้อจ้า พู้นเด็กน้อยไหลลงมา คือในสายพานพาเหรดพี่น้อง ก็สิไหลลงมาเป็นจังหวะซ้ายขวาซ้ายอันที่ว่าธงเขาปักไว้ แม่ซิมอนก็ยืนบรรยายภาพ อันเสียงโดยแม่ซิมอนคือเก่า หนาวๆคักหลายแม่ซิมอนก็เสียงอันเอ็กโคตามปกติ เว้าไปก็อยากหัวเนาะพี่น้องเอ้ยขึ้นต้นเรื่องแม่ซิมอนก็พาเสียเส้นเสียเอ็น พู้นรอถ่าแฟนหน้าไหลลงมา อีกตั้งบ่โดนพี่น้องก็จะไหลลงมา แม่ซิมอนก็ให้ชมบรรยากาศข้างๆสิไว้ก่อนเด้อ หนาวก็หนาว พู้นซิมอน สงสัยซิมอนก็สิบ่เล่นดอกพี่น้องเอ้ยอยู่ข้างเทิงบ่ยอมลงมาเลยสงสัยสิ อันเล่นครั้งเดียวก็สิบ่มักก็สิบ่เล่น แม่ซิมอนเบิ่งทรงแล้วก็สิมีแต่แฟนหน้าเล่น เล่นอันวันสุดท้ายนี่ก็สิเล่นเอาอันในประกาศนียบัตร ครบ4วันเขาเจ้า ก็สิประกาศว่าผู้ใด อันเล่นในสกีหิมะพื้นฐานเด็กน้อย5ขวบชนะเลิศ ไหลลงมาแล้วพี่น้องจักกะลูกผู้ใดดอกเด้อแม่ซิมอนถ่ายไกลๆแม่นแฟนหน้าบ่น้อหรือลูกผู้ใดน้อ <laughs> แนมเบิ่งเด้อพี่น้องโอ้แฟนหน้าตัวนี้ ไหลลงมาแล้วก็เด็กน้อยอีกคนนึง โอ้ไหลมาแล้วพี่น้องแฟนหน้าเด้อค่ะเด้อมาแล้วมาแล้วก็เด็กน้อยคนนั้นมายังไวเลยวะ อาจี พูดพี่น้องวิวบรรยากาศรอบๆหม่องสกีที่เขาเจ้าเล่นภูเขาโอ้ยหลักล้านอีหลีวิวสวยงาม โพดโพ แม่ซิมอนก็ถ่ายช้าๆช้าๆ ให้พี่น้องรับชมวิวสวยงามคัก ท้องฟ้าก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง อันนี้คือว่าให้อันสามีถ่ายให้ แม่ซิมอนนั่นพาซิมอนหากินของพี่น้อง หนาวหลายก็หาซอแซกิน หาแนวมากิน พู้นวิวบรรยากาศ ให้เขาเจ้าเพิ่นถ่ายวิวให้ สามีก็ถ่ายได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเนี่ย อ้อมข้างอ้อมแอว พู้น จักก็ถ่ายไปทางใด พู้นวิวบรรยากาศเขาเจ้าไหลลงมา นี่แหละพี่น้อง ได้รับประกาศนียบัตรแล้ว จากพื้นฐานสกีเล่นสกีหิมะพู้น เขากำลังจะจัดลำดับเด็กน้อย ผู้ใดสิเป็นคนที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 แฟนนาใส่เสื้อสีชมพู คอยตามมาชมเด้อ มาลุ้นมาลุ้นว่าแฟนนาจะได้อันดับที่เท่าใด พู้นล่ะพี่น้อง แม่ซิมอนก็พากย์เสียงสูงเสียงต่ำ <laughs> ดีใจกับลูก ลูกสิได้อันดับใดน้อ พู้น เขาเจ้าซี้โบซี้เบพู้น ให้มายืนเรียงลำดับ ไผสิได้ลำดับที่เท่าใด แฟนนาเสื้อสีชมพู เอาเลยลำดับที่เท่าใด 1 2 3 เอาเบิ่งพี่น้อง แม่ซิมอนก็ตื่นเต้น เอา เขาเจ้าจับเรียงลำดับแล้ว เอา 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 โอ้ แฟนนายืนอันดับที่ 1 เลยพี่น้อง พู้นน่ะ เสื้อสีชมพู เขาเจ้าเรียงลำดับสำหรับคนที่ว่าเล่นพื้นฐานได้ แฟนนาอยู่อันดับที่ 1 สุดยอด <laughs> พู้นน่ะ อยู่อันดับที่ 1 เลยพี่น้อง ตรงกลางมีเด็กน้อย ไอ้คนหนึ่งอยู่อันดับที่ 1 ก็ขอบคุณสุผู้สุคนที่เสียสละเข้ามารับชมด้วยจ้า ฝากติดตามคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย